เอาละครับผม ตอนนี้เข้าสู่ช่วง การ cast เกมนะครับผมครั้งแรก มีคนมา featuring นะครับ เกมผีหรือ Horror ก็คือ Slender Man นะครับ ตอนนี้อยู่กับคุณ
ตัวทากุยะครับผม
วันนี้คุณโต้จะเป็นคนเล่นนะครับผม ผมจะเป็นคนดู เราจะอยู่ด้วยกันสองคนในห้องมืดๆ
แฮ่
แล้วเปิดหน้าจอแสงแสงสว่างสว่างสว่าง
สว่างตรงไหนวะเนี่ย
ครับผมด้วยการเริ่มการเก็บกระดาษ8แผ่นนะครับผม ล่าตามล่าหาอีผอมกันเลยดีกว่า เริ่มกันเลยครับ กดชิปนะครับคุณตัวเพื่อวิ่งนะฮะ แต่ว่าอย่าเพิ่งกดบ่อยนะครับผมเดี๋ยวชิปจะเหนื่อยนะฮะ
แล้วชิปจะหายไหมฮะ
และไม่หายครับผมไม่หาย
ถ้าเอ๋
อันแน่ อันแน่ไม่มี คุณตัวครับผมก็ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเข้าเกมนี้ทีไรผมรู้สึกใจหวั่นมากเลยครับ ตรงไปสิครับ ทางขวาทางขวาครับ ขวาในห้องน้ำมีอยู่แผ่นหนึ่ง เอาละครับผมเริ่มเกมมาเราก็จะเก็บกันแล้วนะครับจะ
ผมปวดเยี่ยวครับเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมเอาไม่ได้
ห้องน้ำเอ้ยอะไรเล่าเรามาล่าแผ่เดี๋ยว Slender แม่งเข้าห้องน้ำอยู่ หนึ่งแผ่น เสียงก็มาแล้ว
ไม่แน่ครับ Slender อาจจะขี้อยู่ก็ได้ฮะ
ขวาครับขวาขวาครับขวาครับขวาครับ ไอ้นั่นเสียงแม่ง ใจกูแบบบีบมากอะ เอาละครับ เราจะเริ่มครับ ลองดูขวาขวาไหม มึงอย่าหยุดเดินสิครับอย่าหยุดเดินมึงก็หยุดเดินมึงก็โดนจับสิครับ นั่นไงครับหนึ่งแผ่นอีกแผ่นที่สองแล้วครับผม Took my girl new coming from me ครับผม เก็บไปครับผม แล้วก็รีบเดินนะครับผม เดี๋ยวกูจะ เดินตรงอย่างเดียวอย่ามองข้างเอ้ย มึงจะมองลงทำไมครับ เดี๋ยว Slender โผล่มาที่พื้นทำไง ไอเสือ อย่าหยุดดูดิ เดินไปดิ อย่าหันหลังนะมึง เรากล้าจะหันหลัง คุณกล้าหันหลังไหมครับ มึงวิ่งทำไมครับผม เดินก็พอ หรือถ้าวิ่งไปด้วยก็ดี สลับเดินสลับวิ่ง กูกลัวนะครับ กูไม่กล้าเล่นนะครับเนี่ย ไปครับ ไปครับ คุณตัว ไปครับ ตรงครับ ตรงครับ ตรง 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 มึงอย่ามึงหลบทำไมเนี่ย มึงมาบู๊เคาน์เตอร์หรือไง
เดี๋ยวซื้อกระสุนแป๊บ
โอ้ไอ้บ้า บ้าแล้ว ไปเร็วไปเร็ว เราเจอร้าน อะไรครับเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่เจอเลยนะครับผมอีผอมนะฮะอีผอมอยู่ไหนอีผอม อย่าออกมานะ กูกลัว นั่นแหละเข้าไปทาง นั่นนะครับตรง มองซ้ายขวาหน่อยนั่นไงครับหนึ่ง อย่า <laughs> ทำใจก่อนเก็บเลย always watching มันมองคุณอยู่ตลอดเวลาหนึ่งสอง มาแล้วครับผมราคางมาแล้ว ผม คาดว่า3แผ่นแล้วมันจะโผล่มาทันทีมันจะโผล่มาได้ไวมากขึ้นนะครับผม อย่าพยายาม อย่าหยุดเดินอย่าช้านะครับผม เสียงแม่งหลอนวะ โอ้ย ผมตัวครับ โอ้ย รีบเดินดิ ตรงไป แล้วทางแม่งมงกดตลอดเลยนะซ้ายขวาซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายดีขวา เฮ้ย
ขวาร้ายครับขวาร้าย
ตรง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 อย่ามองข้างอย่ามองข้าง เอาจากที่เดิมตรงไปตรงไปตรงตรง ถ้ามันโผล่มานี่กูกระโดดไปหลังเก้าอี้เลย
ไอ้สัส
แต่เอ้ย เข้าไปเข้าไปเข้าไป เป็นได้อยู่ข้างตรงนั้น เฮ้ยไม่ทันละช่างมัน นั่นแหละตรงไปตรงไปมีอยู่มีอยู่ นั่นน่ะ ขวา แผ่นที่4แล้วครับผม no escape ไม่มีทางออกนะครับผมไปเร็วไปเร็ว ตอนนี้เรายังไม่ค้นพบนะครับผม อีผอมอยู่ที่ไหนแต่ว่า เราก็ภาวนาอย่าให้มันพึ่งออกมาอย่าให้มันออกมานะครับ เพราะว่ากูกลัว มึงมาทำเร็วทำไม เฮ้ย เอ้าอีนี่ก็เหนื่อยจังเลยยังไม่เจอเฮียเลย <laughs> วิ่งอย่างเดียวเลย มึงชนกำแพงทำไม ตรงไปตรงไปตรงไป เมื่อกี้เข้าห้องไปเข้าไปแล้วซ้าย ไอเสืออีกแล้วครับผมเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอีกเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
โอ้โหไม่โผล่มาให้กูลุ้นเลย
โอ้
เอ
ย้
ย คุณตัวคิดไงครับ
ผมรู้สึกว่า
yes หรือ no ครับผม
อาจจะพบพลังงานหรือมวลสารบางอย่างอยู่
part เดียวพอไหมครับ part เดียว
ไปครับปวดขี้ครับไม่ไหวแล้ว
<laughs> จบการแค่เท่านี้ครับเจอกันรอบหน้าครับผมสวัสดีครับ